ไอ้ นี่มันอะไรวะเนี่ย
อะไรอยู่เนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็น อ้วนดาบ
What?
What อะไรวะเนี่ย ฮะ
I'm so
diamond pickaxe ไอ้เหี้ย
<laughs>
เดี๋ยวมันบอแมนเรื่องแล้ว
เดี๋ยว จะบอกนะว่าลุงก็เล่นเหมือนกัน
เล่นดิ เฮ้ยเอาจริง อุ้ยเฮ้ยแต่มันลื่นว่ะไอ้ดูดูดูดาบ
ล่วง
เดี๋ยวเดี๋ยว
What the fucking god เออ เท่ว่ะ
ไอ้ดูสีเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย flint and steel what the fuck โอ้
โอ้ โอ้
lava bucket โอ้ลาวา นี่คือลาวาใช่ไหมโอ้โห
โอ้โหไฟ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปลูกกว่าไปลูกกูไปลูกไปลูก เอ้ย เอา
<laughs>
โอ้หมื่นหมื่นมีก่อนไหมนะ
อะไรคือดาบกับหัว
อะไรอะไรเหรอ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 อ้าวเฮ้ย what the fuck
เออ เอาด้ามดาบตี
เอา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 เดี๋ยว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 ไอ้มองไม่เห็นมองไม่รู้เรื่องว่ะเดี๋ยว
นี่มันน้ำอะไรเขียวๆอะ
มองไม่รู้
ตัวแตก
เดี๋ยวมันมองยากจังวะ มันมองยากจริงนะเอ้า
คือมันไม่รู้ว่าไอ้ของชิ้นนั้นคืออะไรแค่นั้นนะครับ
ใช่ใช่แล้วคือตอนที่ลุงเตีย ไอ้คือมันจับไม่ถูก โอ้โห
เหมือนมันใส่สีมามั่วๆแค่นั้นเอง
เออแล้วคนทำแม่งก็คิดได้
แล้วก็ทำอะไรมามั่วๆ
โอเคคลิปนี้นะเราไม่เอาแพ้หรือชนะนะเอาเอาความฮานะเอาความฮา
โอ้ สื่ออะไรเยอะเนี่ย
โอ้
โอ้บอลสีเขียวเลย
อะ ไอ้ pickaxe ทำไมเป็นอย่างนี้วะ ฮะ pickaxe เหรอเนี่ย What the fuck Fishing rod อะ
What the fuck is this?
อ่ะ
ด่านนี้ก็
อ่ะได้ นี่รองเท้าเหรอเนี่ย โอ้ดู
กล่องเหมือนทำบั๊กกับ พวก
What the fuck โอ้ย เอ้ยมันก็ไม่ทำได้อยู่
นี่คือลาวา bucket ใช่ไหม เหมือน <laughs> lava bucket แม่งทุเรศบ้าเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจับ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 จะตายจะตายจะตาย แล้วประเด็นดูไม่โคตรยากนะ
อะไรวะเนี่ย พี่นันติว
มันดูยากอย่างวะ
อะไร
เฮ้ย
เอานี้ชุดล่ะ
ขอเหอะทำไมไม่ เอ้ยเดี๋ยวทำไมมันดูยากอย่างงี้วะ เฮ้ยเอาจริงๆโคตรยากอะแบบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทำไมเอาดาบไล่ตีตัว
ไอ้เหี้ยดูยากอยู่วะ ไอ้เหี้ย
คืออะไรอ่ะมันคืออะไรไม่รู้เรื่องเลย
โคตรมึนอ่ะ เพิ่งเห็นตอนเมื่อคืนแล้วดูดูเลยไง แบบเออดูดิ
อุ้ยดันเต้
อันนี้อันนี้อันนี้คืออะไรอันนี้คือธนูอ่ะ อันนี้คือธนูอ่ะมันสีมันกับมันเสียงสีมัน error ว่ะนี่ใครวาดวะ
No hack just โอ้ แม่งโคตรเหมือนตัวจริง
แล้วแล้วดูโอ้โหแบบอือหือ
คือมันดูไม่รู้เรื่องไว้ของชิ้นนั้นคืออะไรแค่นั้นเองครับ
potion นี่คืออะไรวะ
แต่วันเนี้ยเดี๋ยว diamond pickaxe
โอ้โหไอ้เหี้ยอย่ากะอย่ากะไม่
ทำมามั่วๆ
โคตรมั่ว
water
อ๋อ อ๋อ อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยออ potion
อะไรวะเนี่ย วูดเดนแอคคุยเลย ชิคเก้น what จ๊อบทำอะไรจ๊อบ ไอ้มันดูยากจังวะ
ตัวเดียวกันเลย
ไอ้
เหมือนทำมาใส่มั่วๆเฉยๆอะประมาณนั้น
โอ้ บอกคำเดียวเลยคือใครที่ทำเนี่ยโคตรสลาดเลยแล้วดูสีไหม โอ้
อะไรครับเนี่ย
ไป
ดูไม่รู้เรื่อง
โอ้ยอาจจะกระตุกเล็กน้อยและปานกลางนะฮะแต่เราก็ไม่ท้อแท้นะเสีย
ไปอยู่
แล้วนี่ไม้เหรอเนี่ยทำไมสีเขียวแอมแรมนี่เหรอเนี่ย ไม้โคตรสีเขียวอะโอ้โหแล้วแบบแหลกด้วยดูดิอันนี้คือดาบ
อะไรวันนี้
นี่อันนี้คือดาบใช่ไหม
นี่คือมันเขียน
มันเหมือนมันเหมือนกับว่าจับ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 แล้ววะจับจับอะไรวะจับไปรอดอ
จับจับจับด้านแหลมมันอะ
จับได้แหละมันเออไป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 อะไรวะไปไปอะไรสักอย่างนึง มันกับว่าไปลูกเสือสักอย่างนึงอะบอกคำเดียวแค่นั้นแหละ อุ้ย
อะ
อะไร อะอะไร เว้ยเวน เฮ้ย
ช่วยทุบหน่อย
ห้าม challenge ใหม่นะพี่ ตื้อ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  สามสองหนึ่ง โอเคโอเคเฮ้ยเอาเอาล่อไหมล่อให้ให้ดู
ลุงหลบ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 
เดี๋ยวเพิ่งใจเย็นใจเย็น
กำลังทุบข้างหลังลุงอยู่
เฮ้ยแหลกแหลก แหลกค่ะ
ลุงโดดมันมาแล้ว
เอ้าหุ้ยขอบคุณอ่ะอ้าว
ไอ้เหี้ยไม่ตกตกไป
เอ้ยตรงนี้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 เอออะไร ฮะ เอ้า ขนาดหัว ขนาดหัวเรายังหัวเราไม่ได้สุดยอด เฮ้ยเดี๋ยวมันได้ผลเว้ยไอ้เหี้ย ใจเย็นใจเย็นเออจับจะเอาแล้วแล้วจับเอาอ้าว
เหี้ยรำคาญเสียงเป็ด
แล้วดูดาบอ่ะ
เดมอนบูสเดมอนพิแก๊ก
แล้วดูโอ้โห โอ้ ผมผมมอยกับไอ้ <laughs> แล้วดูสีไม้ดิ
แต่
การเดินทางทำไม
ตอด
ไอ้จ้า ไอ้จ้าอู้ครบชุดเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยจับจับจับจ๋ามาหาลุงหน่อยสิจ๊ะ มันมันมีมันมีมีคนหาเรื่องลุง
ไหนไหนเจอเป็ดยิง
จะไปจริง อู้ไม่มีชุดเกราะจะไปยังไง What the fuck กูไปแล้ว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 ขอชุดเกราะหน่อย
ยิงตัวเอก
ขอชุดเกราะหน่อยขอชุดเกราะหน่อย เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอย่าอ่ะ ผมนี่มึนกับมันเลย
หักไหมครับ
โอ้ดูสีดิ
จะเป็ดนะครับ
โอ้มึน มึนมากมึนเหลือเกิน
ครับ ตอนนี้ผมกลับมาใช้ Resource Pack ของ เอ็กเน็ต
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้แต่ตอนนี้จบก่อนเดี๋ยวค่อยจะเปลี่ยนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
เออ
สุดท้ายสุดท้าย
สบายตามาก
สุดท้ายสุดท้ายคุณผู้ชมครับ
สบายตามาก
ตอนนี้คุณจ๊อบได้เปลี่ยนนะฮะแต่ตอนนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะฮะ ตอนนี้เราไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยน อะไรวะเนี่ย ดูยากชิบหาย อะไรวะ
เยอะ
Diamond Boot เดี๋ยวโอ้โห อันนี้อะไรอ๋อ ครับ ถ้ามึงจะดูยากขนาดนี้นะอย่าให้กูเถอะ ไปไป อย่ากันนะอย่ากันอย่ากัน โอ้ โอ้โหโดนด้วยอุ้ย
ตอน
อุ้ย what the fuck ก็ได้
ตอน ตอน
ก็เจ้า
ลุงรัดลุงรัดผม
ลุงดัด อุ้ย
ขอชุดมั่งลุง
ลุงต้องขอต้องเอาชุดนะเนี่ยมันไม่มีชุดเลยเนี่ย มีแต่กางเกงไอ้ขวย โอเคเดี๋ยวมันมึนมันดูยากว่ะจ๊อบ <laughs> ดูยากว่ะ แล้วดูดิโคตรยากเลยอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ what the fuck โอ้โอ้กูไม่ดูแม่ง อ๋อจ๊อบยังอยู่ใช่ไหม ยังดูดีมีสุขใช่ไหม เอา
อือไม่สุกแล้วเมื่อกี้โดดพลาด
มาเต็มเต็มเลย
ฟาสบิดหนีมันนะ
มาโอ้โหดู โอ้ยดูยากแต่ว่า
เนี่ยผมใช้ Resource Pack Xnet เมื่อไหร่ผมมัก
มาดิ สวัสดีเช้าแล้วอึ๊บ อือหือเต็มเต็มลูกดอกนี้โอ้ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ย
ครับผมส่วน
มันเล่นยากเหลือเกิน โอ้ยแม่ง เดี๋ยว สามสองหนึ่ง โอเค
ซอแพ็กเป็ดนี่ผมขอบายก่อนแล้วกันนะใช้ไม่ได้ปะ
โอ้ ไปนึงไปนึงไปนึงขอขอเปลี่ยนที่สมัยก่อนขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนขอเปลี่ยน
ปวดตาชิบหาย